คุณผู้ฟังคะช่วงสำนึกสนทนาวันนี้นะคะเรามารับฟังเส้นทางชีวิตกว่าจะมาเป็นนายกสมาคมเพื่อคนพิการสติปัญญาแห่งประเทศไทยของคุณสุชาติ โอวาทวรรณสกุล ให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันในวันนี้ในสำนึกสนทนานะคะสนับสนุนโดยสารรักโครงการสนับสนุนสถาบันครอบครัวจาก เอ ไอ เอส ค่ะขอต้อนรับคุณสุชาตินะคะที่มาเป็นผู้ร่วมสร้างสำนึกในวันนี้สวัสดีค่ะคุณสุชาติค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผู้ร่วมครับผม
ค่ะ ค่ะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้ที่ให้เกียรติมาเป็นผู้ร่วมสร้างสำนึกของเรานะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับผมท่านผู้ฟังแล้วก็ผู้ดำเนินรายการครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ในวันนี้นะคะคุยกันเรื่องเส้นทางชีวิตนะคะก็อยากจะให้คุณสุชาติเปิดเผยเรื่องราวชีวิตกันหน่อยดีกว่านะคะว่ากว่าที่จะมาถึงวันนี้นะคะมีชีวิตอย่างไรบ้างเดี๋ยวเริ่มต้นก่อนเลยนะคะเอ่อคำถามก็คือ
ครับ
เอ่อเริ่มที่จะมีความพิการเนี่ยตั้งแต่กำเนิดเลยหรือเปล่าหรือว่าเพิ่งจะมาได้รับความพิการทีหลังเนี่ยค่ะ
ครับปกติแล้วพ่อแม่ทั่วไปเวลามีลูกใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ได้แต่ภาวนาว่าเออให้ครบสามสิบสองใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี้ทั่วไปก็ก็คงน่าจะไปบนบานศาลกล่าวต่างๆนะครับ
อืมค่ะ
ทีนี้พอของผมเนี่ยก็ลักษณะก็คือว่าพอคลอดวันแรกนะครับคุณหมอก็แจ้งให้ทราบเลยว่า ลูกมีอาการดาวน์ซินโดรมนะครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็ไม่ทราบคำว่าดาวน์ซินโดรมเนี่ยคืออะไร
ค่ะ
นะครับแต่เขาคุณหมอก็บอกว่าเออเหมือนสายันอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
แล้วช่วงนั้นช่วงนั้นก็มีสายันดอกสะเดาซึ่งกำลังดังอ๋อพอบอกอย่างนี้ปุ๊บเราก็ทราบทันที
ค่ะ เห็นภาพจำได้อืมค่ะ
นะครับ ครับ
ค่ะ
จิตใจเราก็วูบลงเลยนะครับ
อืมอืม
มันก็เหมือนฟ้าผ่าเข้ามาหรือเกิดพายุเกิดสึนามิในชีวิตเลยครับ
อืมอืมก็
ก็เราไม่ได้ตั้งตัวมาก่อนเลยนะครับแล้วก็เป็นลูกคนแรกด้วย เสร็จแล้วภรรยาตอนนั้นก็อายุยี่สิบห้านะครับในความรู้ทั่วๆไปบางคนก็บอกว่าต้องอายุสูงสี่สิบอะไรประมาณนี้ครับอาการต่างๆเหล่านี้ถึงเกิดได้
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วปรากฏว่าเราก็ไม่ได้เตรียมตัวเลยไม่ได้ไปตรวจโครโมโซมต่างๆไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
ค่ะ
พอคลอดออกมาพอได้ทราบข่าวว่าเป็นดาวน์ซินโดรมก็ คุณแม่ทำใจอยู่สองปีครับ
อืมอืม
กว่าจะกว่าจะรับลูกได้ครับผม
ลูกลูกคนแรกหรือเปล่าฮะ
อ่า ลูกคนแรกครับ
อ๋อ
ครับ
ค่ะแล้วหลังจากนั้นมีพี่น้องอีกไหมคะ
ครับ ก็จะมีน้องเข้ามาอีกคนหนึ่งนะครับ
อืมอืม
ซึ่งก็ก็ก็ปกตินะครับเพราะว่าพอคนที่สองเนี่ยเราก็เตรียมความพร้อมมากขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็ตรวจโครโมโซมมาเรียบร้อยเลยก็ออกมาก็โอเคครับ
อืมค่ะค่ะ ดาวน์ซินโดรมนะคะตรงนี้อยากให้ช่วยขยายความนิดนึงว่าเอ่อสภาพของ
ครับ
เอ่อเด็กที่เป็นดาวน์ซินโดรมเนี่ยค่ะถ้าตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยเป็นยังไงให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจนะคะ
ครับทีนี้อย่างอาการดาวน์ซินโดรมเนี่ยนะครับก็จะ ไม่เหมือนของคนอื่นของคนอื่นเนี่ยบางทีอาจจะรับรู้ที่หลังได้
ค่ะ
แต่ลักษณะของดาวน์ซินโดรมเนี่ยก็คือดูดูจากหนึ่งลายมือขาดนะครับ ตาเฉียงนะครับ แล้วก็ดั้งจมูก จะยุบลงไปอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็จะออกเป็นลักษณะคล้ายๆ
อืม
คนจีนอะไรประมาณนี้ครับ
อืมอืม
นั้นเนี่ยเวลาคุณหมอเห็นสภาพแบบนี้เนี่ยก็จะรู้ทันทีนะครับ นั่นก็จะเป็นเรื่องอาการทางสมองนะครับทีนี้หลักๆของเด็กทางนี้นะครับก็จะมีความบกพร่อง ซึ่งไม่สามารถปรับตัวในชีวิตประจำวันได้อะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ครับ
แล้วพอคุณพ่อคุณแม่ทราบปุ๊บนะคะ อ่า ชีวิตของคุณสุชาติดำเนินเดินไปอย่างไรบ้างในช่วงนั้น
ครับผม ก็ถ้าตอนย้อนกลับไปเมื่อประมาณสิบสี่ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย Google ยังคงไม่มีข้อมูลขนาดนี้นะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นข้อมูลทางด้านภาษาอังกฤษทางด้านวิชาการมากกว่า
อืม ค่ะ
นะครับเราก็ต้องวิ่งไปหาข้อมูลตามโรงพยาบาลต่างๆนะครับว่าเอ๊ะดาวน์ซินโดรมเนี่ยเราทำอย่างไรรักษาหายไหม
อืม
นี่ปรากฏว่ามันก็รักษาไม่หายใช้วิธีการโดยการกระตุ้นอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ อืม อืม
นั้นเนี่ยเราก็ต้องกระตุ้นพัฒนาการเขาเพราะว่า ไอ คิว เขาต่ำมาก
ค่ะ
จากจากแขนขาอ่อนแรงคอไม่มีแรงอะไรต่างเนี่ยนะครับ เราก็กระตุ้นตั้งแต่ประมาณสามสัปดาห์แรกเลย
อืมอืม
นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับเพราะว่าถ้าเรารู้ตั้งแต่แรกแล้วเรารีบดำเนินการได้เร็วที่สุดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นโอกาสของเด็กนะครับที่สามารถที่จะ ปรับตัวแล้วก็สามารถพัฒนากระตุ้น สิ่งต่างๆของเขาเนี่ยนะครับให้เขาสามารถดำเนินชีวิตได้เป็นแทบปกติอะครับ
อืม ค่ะ
นะครับฉะนั้นงั้นถ้าเราทำเขาตั้งแต่เด็กๆเลยเนี่ยนะครับบางครั้งเก่งกว่าเด็กปกติด้วยซ้ำไปนะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ซึ่งคุณ
นั้นหลักหลักสำคัญที่สุดอย่างคนพิการด้านอื่นเนี่ยอย่างคนตาบอดใช่ไหมครับก็ยังใช้ไม้เท้าขาวได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
หรืออย่างพิการแขนขาเนี่ยเขาก็มีล้อเลื่อนนะครับ รถวีลแชร์ต่างๆเพื่อแทนขาเขา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนพิการทางด้านสติปัญญาเนี่ยหลักสำคัญที่สุดคือพ่อแม่ครับ
อ๋อ ต้องช่วย
เพราะต้องช่วยกันครับเราเหมือนเราเหมือนเป็นหัวสมองแทนเขาเลยครับ
กระตุ้น ค่ะ
แล้วก็ต้องทำคู่กันด้วยนะครับขาดคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะครับเด็กเขาก็จะเหมือนกับขาดสิ่งนั้นไป
อืมอืม อืม
เพราะว่าอาการภาวะดาวน์ซินโดรมเนี่ยเวลาเกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
จะต้องมีคนใดคนหนึ่ง ลาออกจากงานมา
อ๋อ มาช่วยดูแล
นะครับ ช่วยดูแลครับเพราะว่า สัปดาห์หนึ่งเนี่ยหาหมอประมาณสามวันอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วบางทีหาหมอที่บางครึ่งวันเนี่ยเพราะต้องหาหมอฝึกการพูดนะครับ กระตุ้นกล้ามเนื้อนะครับพัฒนาต่างๆหลายๆอย่างนะครับ
ค่ะ
หรือแม้แต่เอาเรื่องง่ายๆอย่างเช่นเรื่องการ แปรงฟันเนี่ยนะครับหรือการทำฟันต่างๆเนี่ยนะครับเพราะเด็กต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะมี สิ่งต่างๆไม่ครบนะครับฉะนั้นเขาก็จะบกพร่องหลายๆอย่างนะครับดังนั้นถ้าเราเตรียมไม่พร้อมเนี่ย นะครับก็อาจจะเกิดอาการฟันผุนะครับแล้วข้อระวังที่สุดก็คือจะต้องระวังเรื่องไทรอยด์กับโรคหัวใจ
อืมอืม
ซึ่ง เด็กดาวน์ซินโดรมจะมีสองอย่างนี้คู่กันนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ยิ่งยิ่งถ้ามีภาวะโรคหัวใจร่วมด้วยเนี่ยนะครับยิ่งทำให้การฝึกฝนต่างๆเขาเนี่ยนะครับ ยิ่งยิ่ง ยากเข้าไปใหญ่นะครับ
อืมค่ะค่ะ
ครับผมครับ
แล้วพอคุณสุชาติได้เข้าสู่รั้วโรงเรียนนะคะมี การศึกษายังไงบ้างหรือเข้ากับเพื่อนยังไงค่ะในตอนนั้น
ครับทีนี้สำคัญที่สุดคือพ่อแม่เนี่ยนะครับเราจะต้องเตรียมความพร้อมให้ดีมากให้มากที่สุดนะครับให้เขาสามารถ ใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างอาบน้ำเองได้นะครับติดกระดุมตัวเองให้ได้อย่างนี้นะครับอย่างกระดุมเนี่ยเราก็ต้องฝึกเขาเป็นปีๆครับกว่าจะเขาจะติดเป็นใส่กางเกงได้ใส่เสื้อให้ได้ แล้วเขาถึงจะไป สู่เรื่องการศึกษาได้นะครับเพราะว่าเวลาสมมติเราเตรียมไม่พร้อมเนี่ยเสร็จแล้วเราส่งให้คุณครูเลยเนี่ยคุณครูเขาก็จะแบบไม่อยากจะรับนะครับ เพราะว่าหนึ่งก็ไปเป็นภาระของโรงเรียนเขานะครับบางทีคุณครูหนึ่งคนต้องดูแลเด็กตั้งสี่สิบห้าสิบคน
อืม
แต่ถ้าเกิดเด็กเราไปคนหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะต้องทิ้งทั้งห้องเพื่อจะมาดูแลลูกเราเนี่ยซึ่งมันก็ยากดังนั้นสำคัญที่สุดคือพ่อแม่ต้องเตรียมความพร้อมให้ลูกให้ดีๆนะครับ
อืมค่ะค่ะ
อ่าเราเราก็สู่เรื่องการศึกษาได้ได้สบายนะครับเราก็
และ อ๋อ
พยายามที่จะแสวงหาโรงเรียนที่มีการเรียนร่วมนะครับ ติดต่อผู้อำนวยการที่เขามีความเข้าใจเด็กเหล่าต่างๆเหล่านี้ ผมลงทุนขนาดย้ายบ้านเลยครับไปตามโรงเรียนที่คิดว่า
อืมอืม
เขาจะสามารถจะช่วยลูกให้เราเราได้ครับ
อืมค่ะ
งั้นหัวใจที่เราทุ่มเทกับให้กับลูกเนี่ยอันนี้สำคัญที่สุดครับ
อ๋อ
ที่เราอยากย้ำหลายๆครั้งตรงนี้ครับ
ค่ะ แล้วเข้าสู่ตำแหน่งได้ยังไงคะนายกสมาคมค่ะ
คือเวลาเราก็จะมีการจัดสัมมนากันอยู่เรื่อยๆนะครับเหมือนตอนนี้ที่ผมไปกระตุ้นที่ที่โรงพยาบาลราชานุกูลเนี่ยนะครับเขาก็จะมีคอร์สอยู่คอร์สหนึ่งนะครับ เขาเรียกคอร์ส ที่เอาผู้ปกครองต่างๆเนี่ยนะมารวมกันนะครับ แล้วผมก็เจอผู้ปกครองบางท่านเนี่ยซึ่งเขาเคยผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาแล้วเนี่ยเขาก็จะถ่ายทอดประสบการณ์ต่างๆให้เราฟังว่าโอ้ คุณพ่อทำลูกดูแลลูกแบบนี้นะลูกก็จะเก่งขึ้นนะครับอย่างการถ่ายอุจจาระต่างๆคุณพ่อทำอย่างไรอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ แล้วเหตุการณ์นั้นหนึ่งที่ผมเจอมากสุดก็คือว่า มีคุณแม่อยู่ท่านหนึ่งนะครับซึ่งมีลูกเป็นออทิสติกทั้งสองคนนะครับ งั้นในตอนนั้นเนี่ยคุณแม่ไม่รู้จะทำยังไงลูกอีกคนหนึ่ง ก็จะกินข้าวลูกอีกคนหนึ่งก็จะวิ่งไปทั่วทั้งสนามเลยครับ ซ้ำร้ายกว่านั้นก็คือว่าคุณแม่ท่านเนี่ยนะครับ ได้ถูกทางสามีเนี่ยทิ้งด้วยครับ งั้นคุณแม่ก็เลยต้องเลี้ยงดูลูกซึ่งเป็นออทิสติกเนี่ยทั้งสองคน แล้วสถิติต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งมีการหย่าร้างสูงมาก งั้นผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราไม่ช่วยตรงนี้เนี่ยนะครับปกครองต่างๆแล้วพ่อแม่เนี่ยนะครับถ้าเขาไม่ได้กำลังใจจากกลุ่มผู้ปกครองด้วยกันเนี่ยนะครับ หรือเราทำเป็นตัวอย่างให้เขาเห็นชัดว่าเออถ้าลูกเขา ถ้าคุณทุ่มเทให้แต่ตอนนี้นะครับสองคนสามีสามีภรรยาช่วยกันก้มหน้าก้มตาฝึกลูกไป อนาคตข้างหน้านะครับคุณจะมีความสุขมากกว่าเด็กปกติด้วยซ้ำไป เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะน่าจะ มีส่วนร่วมในการช่วยสังคมต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาได้ให้ได้ครับผม
อืมค่ะก็เลยก่อตั้งเป็นสมาคมขึ้นมาใช่ไหมคะ
ครับ ครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะทำอยู่ประมาณชมรมเล็กๆบ้างอะไรต่างๆนะครับ
อืมอืม
ซึ่งก็จะมีอยู่หลายชมรมเช่นผู้ปกครองรวมตัวกันเป็นชมรมผู้บกพร่องทางด้านสติปัญญาเป็นชมรมนู่นชมรมนี่อะไรเนี่ยผมก็เข้าไปช่วยเขาหรือแม้แต่ไปที่โรงเรียนเราก็ตั้งเป็นผู้ปกครองนะอาจจะเป็นการทอดผ้าป่ากันบ้างพาเด็กไปเที่ยวกันเองบ้างอะไรเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืมอืม
เราก็จัดกันอยู่สม่ำเสมอ
ค่ะ
แล้วมีวันหนึ่งก็คือที่สมาคมเพื่อพิการทางด้านสติปัญญาประเทศไทยเนี่ยนะครับซึ่งเป็นสมาคมซึ่งขึ้นกับกระทรวงพัฒนาสังคมมั่นคงมนุษย์นะครับโดยมีสำนักงาน พัฒนาส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยนะครับหรือพกเนี่ยนะครับเป็นผู้ดูแล
ค่ะ
ก็มีการเลือกตั้ง ประธาน นายกสมาคมอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะ
เราก็ไปแสดงวิสัยทัศน์ต่างๆแล้วก็มีการยกมือกันเพื่อเพื่อเลือกตั้งนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสมาคม แม่นะครับประมาณเจ็ดสมาคมนะครับซึ่งแบ่งความพิการเป็นทั้งหมดเจ็ดประเภท อันนี้ก็จะเป็นสมาคมหนึ่งในเกี่ยวกับเรื่องสติปัญญา
อืมอืม
เราก็จะเข้าไปขับเคลื่อนเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายต่างๆนะครับ อย่างเช่นล่าสุดก็คืออย่างเรื่องกฎหมายจ้างงานคนพิการอย่างเงี้ยครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเราก็ใช้ลักษณะที่ว่าเออ ขอให้บริษัทเอกชนหรือราชการ ให้ความร่วมมือ ในการรับคนพิการเข้ามาทำงาน แต่พอเราไปช่วยกันขับเคลื่อนไปประท้วงไปแก้กฎหมายกันเนี่ยนะครับบริษัทต่างๆถ้ามีพนักงานหนึ่งร้อยคนต้องจ้างคนพิการหนึ่งคน
ค่ะ อืมอืม
อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็จะทำให้เกิดการ เอ่อเปลี่ยนแปลงครั้งที่ยิ่งใหญ่ อย่างมากเลยนะครับคนพิการก็มีส่วนร่วมในการเข้าไปทำงานต่างๆมากขึ้น นะครับไปอยู่ในบริษัทยูนิโคไปอยู่ในสตาร์บัคไปอยู่ใน เอส แอนด์ พี ต่างๆแล้วก็ เค เอฟ ซี ต่างๆนี้นะครับเขาเริ่มอ้าแขนรับมากขึ้นครับผม
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ในความเห็นหลังจากที่รับตำแหน่งนายกสมาคมแล้วเนี่ยนะคะมองเห็นปัญหาในสังคมที่เกิดขึ้นนะคะระหว่างคนที่ยังปกติอยู่กับคนที่มี เป็นคนพิการทางสติปัญญามองเห็นปัญหาหรือช่องว่างยังไงบ้างคะ
เอ่อโดยเฉพาะสำคัญที่สุดคือเรื่องเจตนคตินะครับความคิดที่มีต่อคนพิการเนี่ยนะครับ
อืม อืม
แต่บางทีเด็กๆของเราเนี่ยพอไปเรียนร่วมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งบางทีเนี่ยอย่างไปล้อเลียนกันนะครับว่าเป็นคนบ้ามั่ง
อ๋ออ๋อ อืมค่ะ
เป็นเด็กปัญญาอ่อนมั่งอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งบางคนก็คิดว่าเด็กต่างๆเหล่านี้เนี่ยไม่มีความรู้สึกไม่มีความคิด นะครับเห็นเขาสติปัญญาแบบนี้เนี่ยแล้วก็ไปล้อเลียนเขาเนี่ยนะครับ ซึ่งมันทำให้พ่อแม่บางคนเนี่ยนะครับพอได้ยินคำนี้เนี่ยมันจุกในอกเลยเหมือนกัน
อืมอืม
นะครับ ก็เลยทำให้พ่อแม่เนี่ยไม่อยากพาลูกออกมาสู่สังคมข้างนอกนะครับ
ค่ะ
และหลายคนอับอายพ่อพ่อแม่บางคนนะครับ อับอายเป็นอย่างมากไม่พาลูกมาจดทะเบียนคนพิการ เอ่อไม่พาสู่สังคมต่างๆซึ่งตรงนี้มันจะขาดโอกาสกับเด็กเป็นอย่างมาก และเนี่ยเราก็เลยอยากที่จะมารณรงค์เรียกร้องนะครับพยายามเรียกเด็กของเราว่าเป็นเด็กพิเศษหรือเด็กที่ต้องการความพิเศษ
อืม ค่ะ
ให้เขารู้สึกว่า ไม่แตกแยกกันไม่ไม่แบ่งกันอะไรเงี้ยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมกำลังอยากทำอย่างหนึ่งก็คือว่า อยากให้โรงเรียนใกล้ๆบ้านเราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นอนุบาลไม่ว่าจะเป็นต่างๆเนี่ยเริ่มรับเด็กพิการเราเข้าไป มีส่วนร่วมเพราะว่าเด็กปกติเขาจะได้เรียนรู้ไปด้วย
อืม
นี่พอเราแยกเขาออกจากสังคมตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เวลาเขาไปเจอในที่ทำงานไปเจอในที่สาธารณะเขาว่าปฏิบัติตัวไม่ถูกกับคนพิการเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
บางครั้งก็ไปกลั่นแกล้งด้วยซ้ำไปอะไรต่างๆเนี่ยแต่ถ้าเขาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยอนุบาลตั้งแต่ป หนึ่งจนถึงป หกม หนึ่งถึงมม สามนะครับไล่ไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะครับ เข้าไปที่ไหนเขาก็เจอเนี่ยก็รู้สึกว่าเออมันเป็นสังคมที่ปกติ อย่างเงี้ยนะครับ
อืมอืมค่ะ
นี่มันก็น่าสงสารเด็กๆบางคนนะครับ เขาก็เด็กพิการสติปัญญาอย่างเงี้ยนะครับเขาก็เช้ามาตื่นมาเห็นเด็กคนอื่นทำไมเขาหิ้วกระเป๋าไปโรงเรียนได้แล้วหนูว่าทำไมถึงต้องอยู่บ้าน
อืมอืม
ทำไมเราไม่มีโอกาสเหมือนคนอื่นเขาอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
นั้นเนี่ยสำคัญที่สุดคือเรื่องเจตนคติกับเรื่องการให้โอกาสเด็กพวกเราเนี่ยครับ
อืมอืม
เราต้องการเป็นอย่างมากครับสองข้อเนี่ยครับ
ค่ะ แล้วความคิดของท่านนายกสมาคมคิดว่าเราจะต้องเริ่มแก้ไขที่จุดใด อย่างองค์กรบางองค์กรทั้งภาครัฐของภาคเอกชนก็แล้วกันนะคะควรจะต้องเข้ามายื่นมือช่วยตรงนี้ไงบ้างในการสร้างเจตคติที่ดีเนี่ยค่ะ
ครับปัจจุบันนี้ผมคิดว่า หลายๆคนก็เริ่มเปิดกว้างนะครับที่จะ ลงมาช่วยเหลือกันต่างๆนะครับจริงๆเราก็พยายามพัฒนาในเรื่องสิทธิต่างๆของคนพิการนะครับ เช่นสิทธิในการขึ้นรถไฟฟ้าทั้งใต้ดินทั้งบนดินฟรีอย่างนี้นะครับ
อืม
ขึ้นรถเมล์ฟรีต่างๆเพื่อที่จะได้ให้จูงใจให้คนพิการเขาออกมา อย่างนี้นะครับดังนั้นเนี่ยแต่จริงๆเรามันมีสิทธิ์หลายๆอย่างนะครับแต่ในข้อปฏิบัติเนี่ย มันยังไม่เป็นจริงเท่าไหร่นะครับเหมือนสิทธิ์มันเกิดขึ้นนะฮะ แต่เวลาเราจะไปอย่างเช่นสิทธิ์คำว่า คนพิการสามารถนะครับได้เรียนหนังสือตั้งแต่แรกเกิดจนไปตลอดชีวิตอย่างนี้นะครับ ในสิทธิต่างๆได้ระบุไว้แต่เวลาไปจริงๆปรากฏว่า เรามักจะถูกปฏิเสธ นะครับไม่ให้ไปเรียนร่วมไม่พร้อมมั่งอะไรมั่ง
อืมอืม ค่ะ
นี่เราก็คิดว่าเอ๊ะมันจะพร้อมเมื่อไหร่ล่ะ เราก็อยากอันที่สองก็คืออยากให้ผู้ปกครองนะครับ ได้มีส่วนร่วมเป็นอย่างมาก ถ้าเรานะในสังคมของเมืองไทยเราเนี่ยถ้าเราไม่รวมพลังที่เข้มแข็งเนี่ย เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่เนี่ยนะครับรับรองได้สังคมไม่ค่อยเปิด รับเราเท่าไหร่แต่ถ้าผู้ปกครองออกมากับเพื่อนเองมาช่วยกันเองอย่างเงี้ยรับรองได้ครับ
อืมอืม
สิ่งต่างๆมันฝันก็เป็นจริงได้ครับผม
อืมค่ะอย่างคนที่มีความพิการทางสติปัญญายกตัวอย่างท่านนายกสมาคมนะคะสามารถที่จะหายได้ใช่ไหมคะคือเรามาเป็นปกติได้เลยใช่ไหมคะอย่างตอนนี้
ครับ คือปกติแล้วถ้า เด็กต่างๆเหล่านี้เนี่ยคือถ้าเป็นเรื่อง ไอ คิว เรื่องต่างๆปัจจุบันไม่สามารถที่จะรักษาหายได้นะครับ
อืม
แต่เราสามารถที่จะกระตุ้นพัฒนาการต่างๆให้ดีขึ้นได้
อืมอืม
นะครับ สามารถจะกระตุ้นบางสิ่งบางอย่างอย่างเช่นอะไรแล้วแต่ที่เราทำซ้ำๆทำบ่อยๆนะครับเขาอย่างเช่นเรื่องสอนก็เรื่องเตะบอลอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เด็กเขาก็สามารถที่จะฝึกได้นะครับแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลามากกว่าคนอื่นเป็นสิบเท่าเป็นยี่สิบเท่า ก็ต้องใช้ความอดทนของพ่อแม่นะครับในการที่จะฝึกฝนเขาครับ
อืมค่ะค่ะ ก็ต้องขอบคุณพ่อแม่หลายๆหลายๆท่านด้วยนะคะที่พอมีลูกที่มีความพิการทางสติปัญญาแล้วก็สามารถที่จะยอมรับแล้วก็เปิดใจกว้างนะคะ เห็นว่าทางสมาคมนะคะก็มีเป็นสมาคมผู้ปกครองที่ก็เข้มแข็งมากด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับใช่ครับผม
อ๋อค่ะก็ต้องต้องเรียกต้องเรียกพลังจากกันตรงนั้นด้วยนะคะมาร่วมมือกันอืมเนี่ยแหละค่ะคือคือเรื่องราวที่อยากจะสะท้อนให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะมาถึงตรงนี้อยากให้คุณสุชาติช่วยบอกนิดนึงนะคะว่าถ้าคุณผู้ฟังนะคะมองเห็นว่าเนี่ยมีเด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาหรือว่าคนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาเนี่ยมาอยู่ในบริเวณที่เราพอจะคุยได้นะคะหรือพูดคุยหรือช่วยเหลือหรืออะไรอย่างนี้ได้สิ่งที่ต้องปฏิบัติต่อเขาต้องทำอย่างไร
ครับ ครับ ครับถ้าเกิดเราก็พยายามให้มันมองว่าเขาเนี่ยก็เป็นคนปกติคนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะไม่ต้องไปถึงกับแสดงความเห็นใจหรือต้องไปช่วยเหลืออะไรเขามากมายนะครับ เพียงแต่ว่าเราขอให้เป็นเพื่อนกันแล้วก็คุยกันแบบปกติแค่นี้นะครับเขาก็สามารถที่จะ อยู่ในสังคมได้นะครับโดยไม่ไม่ไม่หลบหนีสังคมนะครับเขาก็สามารถที่จะ ช่วยเราทำงานได้แล้วก็ไม่เป็นภาระครับแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยอย่างคนพิการทางด้านสติปัญญาเนี่ยนะครับประเทศไทยเรามีประมาณแสนแปดพันกว่าคน
อืม ค่ะ
ถ้าเราสามารถให้เขานะครับทำงานได้ นะครับเราไม่ต้องเอาเงินไปจ่ายเขานะครับเขาสามารถที่จะสร้างผลงานขึ้นมาต่างๆสร้างงานขึ้นมาเด็กหลายคนนะครับที่ได้ฝึกฝนเนี่ยอย่างปัจจุบันเนี่ยที่เราทำงานร่วมกับทางเซ็นทรัลนะครับก็ทำเป็นโรงงานขึ้นมาเป็นโรงงานนวัตกรรมนะครับของคนพิการทางด้านสติปัญญานะครับก็ผลิตสกรีนเสื้ออย่างเงี้ยครับ ปัจจุบันอย่างวันนี้เราก็ไปออกงานที่เดอะมอลล์งามวงวานอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถทำตั้งแต่ขั้นตอนทั้งหมดนะครับพ่อแม่ร่วมกันกับลูก
อืมอืม
นะครับทุกขั้นตอนตั้งแต่ซื้อเสื้อผ้ามาตัดผ้านะครับเย็บถักอะไรกันมาสกรีนจนไปถึงไปยืนขายด้วยเลยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะอืม
เขาก็สามารถทำได้ดีเหมือนคนปกติได้ครับ อย่างบางทีผมเคยพาลูกไปฝึก
ค่ะ
ขายข้าวเหนียวหมูปิ้งอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอืม
แรกๆอาจจะพูดไม่ชัดนะครับ
ค่ะ
แต่พอตอนหลังก็จะคำว่าหมูปิ้งไหมครับหมูปิ้งไหมครับมันก็จะชัดขึ้นไปเรื่อยๆได้อย่างเงี้ยครับ
อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
ครับ
ต้องมีความพยายามมีความเข้าใจนะคะแล้วก็เปิดรับนะคะเนี่ยแหละคือสิ่งสำคัญณปัจจุบันนี้ดำเนินงานภายใต้สมาคมเพื่อคนพิการสติปัญญาแห่งประเทศไทยมานานแค่ไหนแล้วคะกี่ปี
ครับ ใช่ครับ คือจริงๆเราก็เปิดมาตั้งแต่พอศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับสมาคมเนี่ยนะครับ
โอ้นานมาก
อ่าตั้งแต่สมัยก่อนโรงพยาบาลปัญญาอ่อนนะครับแล้วตอนหลังก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นสถาบันราชานุกูลนะครับ
ค่ะ อืม สมาคม อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำกันมานานได้นานมากแล้วครับนะครับปัจจุบันก็ดีขึ้นครับเด็กก็เกิดการ
ค่ะ
ปัจจุบันถ้าเราเห็นเด็กสติปัญญาสมัยก่อนเนี่ยกับสมัยนี้จะผิดกันแบบคนละเรื่องเลยครับ
อืมอืม
สมัยก่อนเราก็จะมองว่าโอ้ยอยู่แต่ในบ้านน้ำลายยืดนะครับทำอะไรไม่ได้นั่งรถเข็นมั่งอะไรเงี้ยนะครับถูกขังอยู่ในบ้านถูกล่ามโซ่มั่ง
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันเราจะเห็นในสังคมมากขึ้นนะครับสามารถไปเรียนหนังสือได้ไปเล่นกีฬาได้ ไปทำอะไรต่างๆไปเรียนศิลปะไปเรียนดนตรีนะครับปัจจุบันถึงกับไปแสดงหนังอะไรก็ต้องหลายคนครับ
อืมอืมก็ขึ้นอยู่กับคนข้างๆต้องช่วยสนับสนุนอย่าขังเขาไว้ที่บ้าน
ครับผมฮะ ใช่ครับใช่ครับอย่าอย่าขังไว้อย่าอย่าอย่าปิดกั้นโอกาสเขาครับโดยเฉพาะ
อืม ค่ะ
เอ่อพ่อแม่บางคนที่มีฐานะนะครับ ส่วนใหญ่คิดว่าอืมฉันเนี่ยเลี้ยงดูเขาได้
อืม
นะครับแล้วก็ ก็คือเลี้ยงแบบเหมือนพ่อแม่รังแกฉันนะครับ เลี้ยงในทางที่ผิดอะไรเงี้ยครับเช่น
อืม ค่ะ
ป้อนข้าวเขานะครับ
อืม
แล้วก็อาบน้ำก็ยังล้างก้นให้เขาอยู่อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งเราไม่ได้ฝึกฝนเขาเลยคิดว่าเออฉันฉันมีฐานะฉันมีเงินพอฉันจ้างพี่เลี้ยงได้เลยได้แต่ถามว่า เขาเนี่ยนะครับ ถ้าเขาดำรงชีวิตอยู่ด้วยตัวเองเขาได้ นะครับเขาก็จะมีความสุขมาก นะครับเขาไม่ต้องการที่จะให้ใคร เข้ามาแต่งตัวให้เขา ไม่อยากให้คนอื่นมาเป็นภาระสำหรับตัวเขาได้เขาแค่นั้นนะครับ
อืมอืม
นั้นเขาก็อยากเป็นตัวของตัวเขาเองได้ครับผม
อืมค่ะ
เราต้องมองในมุมแบบนี้ครับ
ค่ะอืมพอยกตัวอย่างเรื่องพ่อแม่รังแกฉันนี่เห็นภาพชัดเลยนะคะคุณผู้ฟังก็เนี่ยแหละค่ะคือสิ่งที่อยากจะฝากคุณผู้ฟังด้วยนะคะ
ครับ
ท้ายนี้คุณสุชาตินะคะซึ่งในฐานะเป็นนายกสมาคมเพื่อคนพิการสติปัญญาแห่งประเทศไทยอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ฟังบ้างเชิญค่ะ
ครับ ครับทีนี้ปกติแล้วเนี่ยแนวคิดของเราเนี่ยนะครับก็คือว่าคนพิการดำรงชีวิตอิสระร่วมกับทุกคนในสังคมอย่างมีความสุข และสามารถเข้าถึงสิทธิอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกันนะครับอยู่ในสังคม อย่างมีความสุขกันได้ทั้งคู่นะครับ ทั้งคนพิการแล้วก็คนปกติทั่วไป ผมอยากให้ให้ให้เป็นแบบนี้นะครับ
อืมค่ะ
ครับผม
ซึ่งตอนนี้คิดว่าเป็นเป็นไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์คะในความรู้สึก
ตอนในความรู้สึกตอนนี้ก็ผมว่าก็น่าประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
อ๋อเกินครึ่งแล้วอืมค่ะ
ฮะครับ
เราก็หวังที่จะเห็นต่อไปนะคะถ้าอยากจะสนับสนุนสมาคมคุณผู้คุณผู้ฟังต้องทำยังไงได้บ้างคะ
ฮะ ครับผม ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ก็ได้นะครับที่สมาคมนะครับ แล้วก็ไปพิมพ์เข้า Google ก็ได้ครับพิมพ์คำว่าพิการสติปัญญาอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะขึ้นมาก็สามารถที่จะช่วยเหลือได้หลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะเราอยากได้จิตอาสาที่เข้าไปช่วยนะครับพาเด็กเล่นเกม
อืม ค่ะ
พาเด็กร้องเพลงนะครับหรือไปเล่นละครกับเด็กอะไรต่างๆเนี่ยนะครับหรือพาเด็กไปเที่ยว นะครับก็มีหลายกลุ่มพาเด็กเราไปเที่ยวห้างต่างๆไปเดินข้างนอกอะไรต่างๆเนี่ยครับก็ได้ อันที่สองนะครับถ้าจะบริจาคเป็นสิ่งของเป็นอะไรต่างๆก็ก็สามารถเข้าไปที่สมาคมได้นะครับ
ค่ะ
แต่หลักๆเราเราอยากได้ให้ไปช่วยเหลือพวกเรามากกว่า
อ๋อค่ะยังขาดแรงงานคน
นะครับในการช่วยฝึกฝนเราพาเราต่างๆครับผมนะ
ค่ะต้องการทรัพยากรบุคคลมากกว่านะคะ
ใช่ครับใช่ครับผม
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ให้เกียรติมาเป็นผู้ร่วมสร้างสำนึกในวันนี้นะคะสำหรับคุณสุชาติโอวาทวรรณสกุลนายกสมาคมเพื่อคนพิการสติปัญญาแห่งประเทศไทยค่ะกราบขอบพระคุณนะคะ
นะ ครับ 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 ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับ